สบายดีพี่น้องพอๆกับสาวผู้ไทยแล้วพี่น้อง วันนี้สาวผู้ไทยสิพามาเบิ้งพี่น้องเลย เด้น้องโบพี่น้องเลย ว่าน้องโบก็บ่แม่นเพราะว่านี่มันเป็น ให้นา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 โบก็ว่าพี่น้อง แล้วก็ปล่อยป่าเซอ นาของ เกยสาวผู้ไทยเลยพี่น้อง นาของไอ้เคยเพิ่น เพิ่นปลูกโบเซอร์พี่น้อง นี่ มีอยู่สามสามให้พี่น้องเลย เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าตัวตัวนี้ให้ให้ตัวหนึ่งอีกพี่น้อง นี่ ตัวนี้ให้หนึ่งฮะ นี่ ผ่าครอบตัวนั้นไปอีกอะนี่เลย ผ่าครอบตัวนั้นไปอีกอะครอบอันนั้นไปอีอีให้หนึ่งอีพี่น้องตัวนั้นนะ มาเบิ่งสาวผู้ไทยมักมักเลยพี่น้องนี่นะ คือแบบว่าเป็นธรรมชาติแบบว่าธรรมชาติมนุษย์สร้างสร้างขึ้นนะนะพี่น้อง ของมากเลยนี่นะ เพราะว่าบ้านสาวผู้ไทยมันบ่บ่มีเลยพี่น้องมันแบบ เป็นน้องแล้วก็ดอกโบมาสินะแบบอยู่ในตัวบ้านแท้ๆนะแต่ว่าบ้านอื่นก็คือสิมีหั้นแหละเพราะว่าแต่ว่าสาวผู้ไทยบ่ได้ไปเลาะไปเที่ยวนะพี่น้องก็เลยบ่บ่ได้อันนั้น บ่มีดอกโบบัดนี้อยู่บ้านสาวผู้ไทยนะ หายากเพราะว่ามัน คันยามแล้งแบบนี้นะมันมันแบบมันจะแห้งแล้งหั้นนะแบบบ่มีน้ำไหลแบบแบบนี้หั้นนะพี่น้อง คันยามยามฝนหั้น ได้พอฝนตกเลยคันยามคันว่าแบบฝนเซามันบ่มีน้ำด้วยนะ ทางบ้านสาวผู้ไทยมันบ่มีแบบบ่มีโหยบ่มีหนองที่ว่า หรือว่าบ่มีแม่น้ำลำเซที่มันมันเยอะหั้นนะพี่น้องมันมีแต่โหยน้อยๆเวลาฝนเซาตกแล้วมันก็น้ำก็แห้งลงแห้งลงสินะ มันก็เลยว่าบ่มีแบบ โบบ่ประเภทที่ว่าสัตว์อันเออพืชที่ว่าอยู่นำหั้นนะพี่น้องมันบ่ค่อยมี อยู่นำตลอดเนาะ แล้วมันบ่ค่อยมีทางบ้านสาวผู้ไทยนะ แล้วมาเห็นมันนี่นะโอ้ตื่นตาตื่นใจ มักขนาดพี่น้องเกิดแบบนี้บรรยากาศเย็นๆลมเย็นๆแบบนี้ เบิ่งอันนี้ก็เพิ่นก็ปูอัน อันนั้นพร้อมพี่น้อง ปูไม้เลงนองเลนเป็นแถวฮอดยามมัน มันออกแล้วก็เอาไปให้พี่น้องเลย แดดออกแล้วพี่น้องเลยมากะสายเติบแปดเก้าโมงแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวตัวนี้ก็น้องอีน้องหนึ่งอีพี่น้องเลยอันนั้นอีให้หนึ่งอีพี่น้อง แต่เพิ่นก็ปล่อยปลาลงแล้วก็ปู ต้นโกก็เล่นเป็นแถวไปไปสิ มักพี่น้องเลยแบบนี้นะ บรรยากาศแบบสาวผู้ไทยมากเลยนะ ของมากเลยเดี๋ยวปูอันนี้ ไม้เลี้ยงน้องมันออกแล้วก็เก็บเก็บเก็บเลย เดี๋ยวไปเบิ่งอีอันให้หนึ่งอีพี่น้อง นี่ อ่ะเฮ้ยเบิ่งอีเธอหนึ่งอีตัวนี้ ภาพสั้นภาพนั้นก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องบ่เพราะว่าบ่ได้ตั้งไว้แล้วก็แบบว่า มาพี่นะบ่ได้บ่ได้เอาค่าตั้งกองมานำอีพี่น้องเลย แบบใส่มืออันนั้นเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอีอีนั้นหนึ่งอีนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องย่างมาอี โอ้มักเลยพี่น้องเลย นี่ของมัก เออเพิ่นเอิญเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวจะน่าจะสิไป มักเลยอันนี้ก็แวะมัน เอาปลาหืนแล้วก็เอาเสื้อตัวนี้พี่น้องเลย โบอันนี้มันเป็นโบโบแดงนะพี่น้องดอกโบแดงบ่เป็นดอกโบน ฮาวได้พี่น้องคันดอกโบฮาวเนี่ยได้คายทางดอกได้คายทางมาเลยนะ แต่ว่านี่คันคันมามันอ้อได้คายแต่มามันพี่น้องเลย เพราะมันเป็นโบแดงเด้มันบ่พอได้คายเด้ ได้คายมามันก็นั่นพี่น้องก็สาวผู้ไทยก็มักกินได้มาโบกอะ เด้ เบิ่งพี่น้อง ต้นโกนหอมๆเลยเด้ ธรรมชาตินี่แหละเพิ่นว่าธรรมชาติที่มนุษย์มนุษย์สร้างขึ้นเพิ่นว่า ปูกกโกยกระปูพี่น้องเลย นี่พี่น้อง นี่ เบิ่งอีน้องตัวนี้อีกพี่น้อง นี่พี่น้อง คลิปนี้ก็ที่จบเท่านี้เลยพี่น้องขอบคุณขอบใจสำหรับการรับชมการติดตามนะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจสาวผู้ไทยผู้ใดมักกะ เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อจะได้จบคลิปเท่านี้แล้วพี่น้องเพราะว่าสิได้ไปซอยเว่เอ้ยเพิ่นต่อก่อน ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย